คลิปนี้เราย้ายบ้านใหม่ให้กับเจ้าสี่จิ๋ว มีสิงโตตุ้งติ้ง สิงโตมูเซอร์ เอื้องทับทิมสยาม และสิงโตช้อนเงิน อันนี้คือสภาพน้องก่อนที่เราจะ repot ย้ายบ้านให้กับน้องเนาะ ก็แปะอยู่ตามกระเป๋าละกัน ที่เรา DIY มาก่อนช่วงหน้านี้ ตามมีตามเกิด เจ้าสิงโตช้อนเงิน เริ่มมีใบออกมาให้เห็นตามภาพแล้ว ส่วนเอื้องทับทิมสยามอันนี้ ถ้าใครสายตาดีมากๆก็จะเห็นว่าน้องเริ่มแทงหน่อขึ้นมาเหมือนกันค่ะ เอื้องทับทิมสยามจริงๆเราได้มาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้ว ก็แอบหวังเล็กๆน้อยๆว่าช่วงหน้าร้อนปลายร้อนต้นฝนน้องจะออกดอกมาให้เราเชยชม ซึ่งก็อย่างที่เห็นจะไม่มีดอก แต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็จับน้องมารีพอตเลย เราจับสิงโตมูเซอร์กับสิงโตตุ้งติ้งมาอยู่ด้วยกัน เนื่องจากว่าน้องมาจากถิ่นที่อยู่ใกล้เคียงกันในภาคเหนือแล้วก็ยังออกดอกในฤดูหนาวเหมือนกัน ก็เลยจับมาอยู่ร่วมกันในกระถาง DIY ส่วนเจ้าเอื้องทับทิมสยามเนื่องจากว่าเรามีจำนวนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยจับมาอยู่เดี่ยวๆ อันนี้ออกแบบไว้ว่าอยากจะให้น้องโตเป็นคล้ายๆกับแบบ waterfall เป็นรูปแบบภูเขาที่ซ้อนทับแล้วก็เรียงลำดับไล่ระดับกันลงมาเรื่อยๆ ตามแบบนี้เลย ส่วนสิงโตช้อนเงินเราแยกมาอยู่ต่างหากอีกกระถางหนึ่ง ก็หวังว่าเด็กๆในแต่ละกระถางเด็กๆที่อยู่ในบ้านใหม่แต่ละต้นน่าจะเจริญงอกงามดีนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนึงว่ากระถางที่เรา DIY เองนี้ work หรือว่า